ฮัลโหล เรามาพบ เจอกันในยามช่วง เที่ยงกว่าๆนะคะ ลูกค้านะ ช่วงที่ว่าโอ้โหกำลังกินข้าวอิ่มแล้วก็ อยากจะนอนแล้วนะคะ ลูกค้า อยากจะนอนพักผ่อนแล้วนะคะ ลูกค้าอ่ะ อย่าเพิ่งนอนนะคะ ลูกค้านะ เรามาดูไม้นะคะ สวยๆกันดีกว่านะคะ ลูกค้านะเผื่อ เป็นไม้ที่ลูกค้า ตรงกับความต้องการของลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้า นะคะ นี่นะคะ ไม้สวยๆของเราเลยค่ะจะเป็นไม้เครื่องไม้รวมนะคะ ลูกค้า คือรวมทุกไม้เลย แต่ว่า จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ลูกค้าไม่ใช่เนื้ออ่อน นะคะ เพราะว่าปวกเปิกไม่มีเลยนะคะ ลูกค้าจะมีตั้งแต่ไม้มะค่าแต้นะคะ ลูกค้านะ ไม้เต็งนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นไม้เต็ง ไม้เต็ง สวยๆเลยนะคะ ไม้เต็งลายแบบ สวยๆแล้วก็จะเป็น นี่นะคะ แล้วก็มีกระพี้ด้วยนะคะ ลูกค้ารู้สึกว่ากระพี้ก็มีด้วยนะคะนี่นะคะกระพี้นะคะกระพี้นะคะ แล้วก็ จะมีตะแบกนะคะ ลูกค้าตะแบกนะคะ แล้วก็อาจจะมีไม้ก้านเหลืองบ้างสำหรับหน้าสีนะคะ มีก้านเหลืองแล้วก็ตะแบกแล้วก็เต็งนะคะ ลูกค้า ส่วนมากจะเป็นเนื้อแข็งหมดนะคะ ไม้ไม่มีปวกเลยนะคะ ลูกค้านะคะ อ่ะนิชาจะมานำเสนอตั้งแต่หน้า3นะคะ ลูกค้า3 4 5 6อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแบบว่า นำเสนอตั้งแต่หน้า3ไปก่อนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนิชาจะแบบว่า นำเสนอเสร็จแล้วแบบว่าถ้าเกิดลูกค้าจะเหมาทั้งหน้า3หน้า4หน้า5หน้า6นะคะ เราก็จะลด ราคาให้ลูกค้าอีกนะคะ ลูกค้าเพื่อลูกค้าจะได้ไปต่อได้นะคะ สำหรับ ลูกค้าที่เอาไปทำฟอร์หรือไม่ก็ เอาไป ตกแต่ง built-in หรืออะไรต่างๆนะคะ ลูกค้าก็จะได้ในราคาที่แบบว่า ราคาโรงงานนะคะ ที่แบบว่าลูกค้าไปต่อได้ อ่ะเรามานำเสนอหน้า3ก่อนนะคะ ลูกค้า มานำเสนอกันสดๆแบบหน้างานอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> พร้อมเครื่องคิดเลขไปเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่ะหน้า3เรามานำเสนอกัน แบบว่า ปกติเนี่ย ที่ขายถูกสุดก็จะอยู่ที่ศอกละ20นะคะ ลูกค้าอ่ะมาศอกละ20นี่ถือว่าถูกมาก แต่วันนี้ เรามาจัดโปร จะไม่ถึงศอกละ20นะคะ ลูกค้านะ ทั้งหมดหน้า3จะมีอยู่178ศอกนะคะ ลูกค้า178ศอก จะมีอยู่21ตัวนะคะ ลูกค้านะคะ หน้า3จะมี21ตัวนะคะ21ตัว เรามาเหมากันเลยนะคะสำหรับหน้า3สวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้า นิชามาจัดเหมาอยู่ที่ 3,500นะคะ ลูกค้าความหนาเขาจะอยู่ที่เกือบ4เซนนะคะ ลูกค้า นะคะสำหรับหน้า3นะคะ เกือบ4เซนบ้างแล้วก็3เซนครึ่งนะคะ ลูกค้านะ สำหรับหน้า3นะคะ ก็จะมี หน้า4ปนบ้างนะคะ เพราะว่า น้องๆเขาแบบวัดหน้าเรา <laughs> จริงๆแล้วมันหน้า4อย่างเงี้ยนะลูกค้านะ เราก็เลยแบบว่า นิชาก็เลยมาเขียนหน้า4ไปไม่ได้อยู่ตรงเดียวกันนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดมี21ตัวนะคะ ลูกค้า เหมากองนี้ 3,500นะคะ ลูกค้า กับความยาวตั้งแต่3ศอกไปจนถึง14ศอก15ศอก13ศอก8ศอกคือมีค่ากันตั้งแต่3ศอกถึง15ศอกนะคะ ในราคา 3,500นะคะอ่ะ คือหน้า3นะคะ ลูกค้า ต่อมาหน้า4นะคะ ลูกค้านะ ต่อมาหน้า4ก็คือจะสวยๆ ไม่ต่างกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับหน้า4ความหนาก็จะอยู่ที่4เซน ครึ่งเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะความหนา ค่อนข้างจะหนามากสำหรับหน้า4นะคะ4เซนนะคะ แล้วก็ ส่วนมากก็จะ เกือบ4เซนบ้างอะไรบ้างนะคะ ลูกค้า3เซนครึ่งไปเลยนะคะ ลูกค้านะ สำหรับความหนาของหน้า4นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ก็มี ไม้ก็ส่วนมากก็จะเป็นไม้เต็งนะคะ ลูกค้านะไม้เต็งไม้ตะแบกแล้วก็มีไม้ก้านเหลืองนะคะ ลูกค้าที่เหลืองๆอย่างนี้นะคะ คือไม้ก้านเหลืองอันนี้ไม้เต็งนะคะ ลูกค้า ไม้เต็งแดงสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย ไม้เต็งแล้วก็จะเป็นอาจจะมีไม้แบบว่า ไม้มะค่าแต้มีด้วยนะคะ ลูกค้านี่มะค่าแต้นะคะ มีคือปนๆกับใบนิชาจะไม่ได้เลือกขายไม้ไอ้แบบ แยกไม้แล้วนะคะ เพราะว่า ส่วนมากหลังนี้จะเป็นไม้รวม เราก็เลยมาขายแบบถูกๆไปเลย เราไม่ต้องเน้นแยกนะคะ ถ้าแยกก็จะราคาแพงนะคะ เพราะว่า ไม้มะค่าไม้แดงไม้อะไรอย่างเงี้ย ราคาเขาจะแพงนะคะ ลูกค้า มาเรามาจัดเหมากันสำหรับหน้าสีนะคะ ลูกค้านะ หน้าสีก็จะมีอยู่ทั้งหมด481ศอก นะคะ ทั้งหมด481ศอก รวมทั้งหมด71ตัวนะคะ ลูกค้าหน้าสี เรามาจัดโปรเหมากันเลยนะคะ ลูกค้านะจริงๆแล้ว หน้าสีเนี่ย ทั่วไปเขาก็จะขายอยู่ที่ศอกละ40ถึง50นะคะสำหรับหน้าสีนะคะ ลูกค้านะ เรามาจัดโปรเหมากันไปเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนิชายังไงก็ไม่ขายตาม ราคาที่แบบว่าท้องตลาดเขาขายอยู่แล้วนะคะ ถ้าขายตามราคาท้องตลาดก็ไม่ใช่นิชาแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ เรามาจัดโปรนำเสนอแบบว่าถูกๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้า จัดโปรเหมา ไปเลยนะคะ 15,000 สำหรับหน้า4 15,000 เฉลี่ยแล้วตกศอกละ31 บาทนะคะ ลูกค้าอ่ะ31 บาท ลูกค้าจัดได้จัดเลยกับความหนาที่นิชานำเสนอไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ4 เซนนะคะ ลูกค้า3 เซนครึ่ง นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ความหนาค่อนข้างจะหนาแล้วก็สวยนะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะ เรามาจัดโปรเหมากันอยู่ที่ 15,000นะคะ ตกศอกละ31 บาทนะคะ ลูกค้ามี71 ตัวนะคะสำหรับหน้า4นะคะ ต่อมา เรามาจัดนำเสนอหน้า5กันนะคะ ลูกค้านะ หน้า5แล้วก็หน้า6นะคะ ลูกค้า หน้า5กับหน้า6นิชาจะมาจัดโปรนำเสนอเป็นราคาของหน้า5เลยนะคะสำหรับหน้า6นะคะ จัดโปร ศอกละ ไม่ถึง50นะคะ ลูกค้าเป็นไงคะ เรามาจัดโปรกันแบบศอกละไม่ถึง50กันนะคะ ลูกค้านะ มาจัดโปรนำเสนออยู่ที่ศอกละ48 บาทนะคะ50ก็ไม่ถึง60ก็ไม่ถึงนะคะ ลูกค้าจริงๆแล้วไอเนี่ย หน้า6เนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ ร้านอื่นก็น่าจะอยู่ประมาณ60ถึง65หรือ70ประมาณนี้นะคะ มันแล้วแต่ความยาวด้วยนะคะ ลูกค้าถ้าไม้ยาวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะขายอยู่ที่70นะคะ หน้า6นะคะ ยาวๆอย่างนี้นะคะ อ่ะเรามาจัดโปรกันเลยนะคะ ลูกค้า มาวัดความหนาก่อนแล้วกันนะคะ4 เซนไม่ห่างนะคะ ลูกค้าไม่หนีเลยนะคะสำหรับ4 เซนกว่าๆด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็3 เซนครึ่งนะคะ ความหนาก็จะอยู่ประมาณนี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า ความยาวของหน้า 5แล้วก็หน้า6ก็จะอยู่ที่4 ศอกไปจนถึง15 ศอกนะคะ ลูกค้านะ15 ศอกกันเลยทีเดียวนะคะ14 15 ศอก11 ศอก ค่อนข้างจะยาวนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ไม้ชุดนี้ค่อนข้างจะยาว หน้า เอาไปทำ พวกบ้านนะคะ ลูกค้าสร้างบ้านหรือว่าพวกวินเทจที่ว่าลูกค้าต้องการไม้ยาวๆนะคะ ชุดนี้นะคะ ก็อยากนำเสนอเลยนะคะสำหรับราคา ก็จัดโปรกันไปเลยนะคะ ไหนๆจัดโปรแล้วคือจัดโปรกันอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า ราคาก็จะอยู่ที่ หน้า5หน้า6อยู่ที่ 30,000นะคะ ลูกค้านะ 30,000ก็จะตกอยู่ที่ศอกละ48 บาทนะคะ ลูกค้าถูกมากนะคะ สำหรับหน้า5หน้า6ทั้งหมดจะมีอยู่ กี่ศอกนะ617 ศอกนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดหน้า5หน้า6นะคะ แล้วก็รวมทั้งหมด87ตัว ราคา 30,000 บาทนะคะ ลูกค้า อะ ราคารวมโปรแบบว่าถูกแล้วนะคะ ทีนี้นิชาจะมารวมโปรแบบว่ารวมโปรแบบ จัดแบบ เหมารวมนะคะ ลูกค้า ตั้งแต่หน้า3หน้า4หน้า5หน้า6นะคะ จัดโปรนำเสนอรวมไปเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า จะได้อยู่ที่ 1,276 ศอกนะคะ ถ้าเหมารวมนะคะ รวมทั้งหมดจะได้อยู่ที่179ตัว นะคะ179ตัว เรามานำเสนอโปรแบบเด็ดๆนะคะ เด็ดๆแบบ สุดๆนะคะ ที่ถูกนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้า ได้ยินแล้วก็แบบว่าต้องยิ้มแน่ๆนะคะ ลูกค้านะ นิชาจะมาจัดโปรอยู่ที่ 45,000 รวมทั้งหมดตั้งแต่หน้า3หน้า4หน้า5หน้า6นะคะ ลูกค้า 45,000 เท่ากับ รวมเบ็ดเสร็จลูกค้า นิชาก็จะเหมือนกับว่าจะได้ลดให้ลูกค้าไปอีก 3,500 นะคะ ลูกค้า ชุดนี้นะคะ ลดไปอีก 3,500 คือลดแล้วลดอีกกันอยู่นี่แหละค่ะ ลูกค้า จัดไปเลย 45,000 โอ้โห เฉลี่ยแล้วลูกค้าอาจจะตก ทั้งหมดได้ศอกประมาณโอ้โหศอกละอาจจะอยู่ประมาณ30กว่าบาทนะคะ ลูกค้า จริงๆนะคะ ถ้าเฉลี่ยแล้วนะคะ เดี๋ยวนิชาลองคิดกันสดๆนะคะ ลูกค้า 1,276 เนาะ <laughs> จริงไงคะลูกค้า เฉลี่ยแล้วได้ตกแบบว่าประมาณศอกละ30ประมาณนี้ค่ะลูกค้าประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้านะจัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับ ไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ เรามาดูแบบ นี่นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ คือ จะได้ไปทั้งหมด นี่เลยนะคะ อันนี้คือหน้า6นะคะ หน้า6 2ตรงนะคะ ต่อมาจะเป็นหน้า5นะคะ แล้วก็หน้า4นะคะ ลูกค้าหน้า4มีอยู่2ตรงแล้วก็หน้า3นะคะ ลูกค้า ทั้งหมดก็จะมีอยู่6ตรงนะคะ ลูกค้า6ตรงนี้นะคะ เป็นเงินอยู่ที่ 45,000นะคะ ลูกค้าถูกมากๆนะคะ ก็ รีบโทรมาหานิชาด่วนๆนะคะ ลูกค้า 0640071199 นะคะ เบอร์เดิมนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้มาเจอนิชาได้เลยนะคะในไลน์นะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ